ก็เดี๋ยววันนี้มาดูตัว Git gitlab ที่เราใช้อัปเดตตัวโปรเจกต์กันนะครับ ก็ปกติที่เราใช้งานกันเนี่ยมันก็จะเป็นตัว Git ที่มีแค่ branch เดียว หรือว่ามีแค่สาขาเดียวก็คือตัว master แล้วเราก็อัปเดตเป็นเวอร์ชันเข้ามาที่ branch branch เดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีมาดูตัวที่เอ่อใช้มากกว่าหนึ่ง branch กันนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้เดี๋ยวจะใช้ตัว Multicard ที่เป็นส่วนของ source code นะครับ ลองแยก branch ออกเป็นสอง branch นะครับ ก็คือ branch ที่เป็น master ก็จะเป็น branch ที่เอ่อเป็นตัวโค้ดที่เป็นตัว production แล้วนะครับ กับตัว branch ที่เป็น develop ก็จะเป็นส่วนที่เรายังพัฒนาอยู่ แล้วก็ยังไม่เอาไปรวมกับตัว master นะครับ ซึ่งจริงๆตัว branch เนี่ยเราสามารถใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราทำเป็นฟีเจอร์ฟีเจอร์ของเวอร์ชันนั้นขึ้นมาจริงๆ เราสามารถแยก branch เป็นเวอร์ชันนั้นๆได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราแก้ไขหรือว่าเพิ่มฟีเจอร์เสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยเอามา merge เข้ากับ master อีกทีหนึ่ง หรือว่าเราจะ merge เข้ากับตัว develop ก่อนก็ได้ เพื่อให้คน test เนี่ยมา test จากตัว develop แล้วค่อย merge เข้าตัว master อีกทีหนึ่งสำหรับขั้นตอนเวลาที่เราโคลนลงมา เวลาที่เราทำโปรเจกต์ที่มีหลาย branch นะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัวโปรเจกต์ปกตินะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยจะใช้เป็นตัว NetBeans นะครับ NetBeans เวลาโคลนโปรเจกต์ลงมา ปกติแล้วเวลาที่เราโคลนโปรเจกต์ลงมาเนี่ย ตัวโปรเจกต์เนี่ยมันจะอยู่ที่ branch master นะครับ ถ้าเกิดเราจะทำใน branch อื่นนะครับ branch ที่เป็นฟีเจอร์เพิ่มเข้ามาหรือว่า branch ตัว Develop เนี่ย เราก็ต้องมีการสับสวิตช์ตัว branch ก่อน ในตัว NetBeans เนี่ยมันจะมีตัวสับสวิตช์อยู่นะครับ ในเมนู Git branch แล้วก็ตัว Switch to branch นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถสวิตช์ไป branch อื่นได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้ Editor ตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นตัว วี เอส Code มันก็อาจจะใช้เป็นตัว Check Out แทนนะครับ Check Out จาก branch branch อื่นนะครับ อันนี้ก็สมมุติว่าเราจะสลับ branch ไปใช้ตัว branch Develop นะครับ เราก็สวิตช์ไป โอเค ตอนนี้ถ้าเกิดสังเกตตรงหัวโปรเจกต์ตอนนี้ branch มันจะเปลี่ยนจาก Master เป็น Develop แล้วนะครับ ตรงนี้นะถ้าเกิดเราแก้ไขอะไรไปนะครับ แล้วเราก็อัปเดตไปเนี่ย มันก็จะอยู่ในส่วนของตัว Develop สมมุติ โอเค สมมติลองแก้ไขไฟล์ไปนะครับ อันนี้ก็เวลา commit เข้ามาก็ใส่ตัวเวอร์ชันแล้วก็ส่วนที่เราแก้ไขไปนะครับ อันนี้จะเป็น process ปกติเหมือนตอนที่เราทำทำตัว master ตัวเดียวเลย ก็คือเรา commit แล้วเราก็ push เข้ามาโอเค อันนี้เราจะ push เข้าตัว branch ที่เป็น develop นะครับ โอเค อันนี้ตัว master เนี่ยปกติมันจะ default ที่ตัว master อยู่ก็จะเห็นว่ามันยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเกิดเราสลับไปที่ตัว branch develop ก็จะเห็นว่ามันเพิ่งอัปเดตมาเมื่อ สี่สิบเอ็ด วินาทีที่แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็อัพอัพแบบปกติเลยเหมือนที่เราอัพตัว master นะครับ สมมติว่าเราเพิ่มตัว feature หรือว่าเรา fix bug หรือว่าทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราต้องการที่จะ merge เข้ากับตัว master เนี่ย อันนี้เราต้องสร้างเป็น merge request เข้ามานะครับ สังเกตตรงนี้มันจะมีปุ่ม merge request อยู่ เราก็คลิกมาว่าเราจะ เอ่อ เราก็ใส่ title มาอาจจะเป็นเวอร์ชันแล้วก็รายละเอียดนะครับ เหมือนตอนที่เรา commit เข้ามา แล้วก็ตรง assign เนี่ย ก็ในบางโปรเจกต์เนี่ย ก็อาจจะมีพี่เลี้ยงหรือว่ามีพี่เอกหรือใครเป็นคนดูแลก็ให้ assign คนที่ดูแลเข้ามานะครับ ให้เขามาเช็คตัวที่จะ merge เข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของรายการ commit ที่จะ merge เข้าตัว master นะครับ แล้วก็ key merge request มา ตอนตอนนี้เนี่ยระบบเนี่ยมันก็จะสร้างตัว merge request มานะครับ ก็ให้พี่เลี้ยงหรือว่าคนที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบตัว source code เนี่ยเข้ามาเช็คก่อนนะครับ เข้ามาเช็คโค้ดที่จะ merge ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย approve แล้วก็ตัว merge ไป ตรงนี้เราจะสามารถเช็คได้ว่าแต่ละคนเนี่ยอัพ อะไรเข้ามาบ้างนะครับ commit อะไรเข้ามาบ้าง แล้วก็ มีการแก้ไขอะไรที่ไฟล์ไหนนะครับ คือถ้าเกิดตรงนี้มันจะมีมีการ commit มาหลายไฟล์ มันก็จะเป็น list list หลายไฟล์ เราก็มาเช็คได้ทีละไฟล์ ตรงนี้เนี่ยคนตรวจเนี่ยสามารถที่จะแก้ไข ตัว source code ที่เขา commit เข้ามาได้นะครับ หรือจริงๆก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมไปได้นะครับ อาจจะคอมเมนต์ให้แก้ไขอะไรตรงไหนก็ใส่คอมเมนต์มา หรือว่า เราจะแก้ตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนตรวจ ถ้าเกิดตรวจเรียบร้อยแล้วเราก็เช็คไปนี่ตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานะตอนนี้ก็จะเป็น Open อยู่ ถ้าเกิดเราโอเคแล้วเราก็กด Approve นะครับสำหรับคนที่มีหน้าที่ตรวจนะครับ เสร็จแล้วก็กด Merge อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นตัวใน branch master นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีรายการ commit เข้ามาก็คือ เป็นการ merge ระหว่างตัว develop เข้ามาที่ตัว master นะครับ แล้วก็ตรง branch ตัว develop เนี่ยก็คืออันนี้มันจะหายไป แต่จริงๆเนี่ย เราสามารถเเช็คได้ว่าเราสามารถไปตั้งค่าได้ว่าจะให้มันลบ branch ตัวนั้นไปเลยหรือเปล่า หรือจะเก็บ branch ตัวนั้นไว้ก็ได้นะครับ อย่างในกรณีที่เราพัฒนาเป็น แยก branch เป็นแต่ละ feature แยก branch เป็นแต่ละเวอร์ชันเนี่ยเราก็อาจจะพอมัน merge เสร็จก็จะลบไปเลย แล้วก็มาดูจากในตัว commit ที่อยู่ใน master เลย นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราอยากจะเก็บไว้เนี่ยตอนที่เรา approve ในตัว merge request เนี่ยคนตรวจก็อาจจะไปติ๊กว่าไม่ลบ branch ตัวนั้นออกนะครับ